นั่นน่ะมันงับถูกไหม
เปิดพี่โต
ขึ้นฝั่งนู้นเลย
ดู ดูงัดบอกเขาลิงเขาลัง อืม ใครเจ้าของรถเนี่ย มาร้องเลยเดี๋ยว
เออรถใครอ่ะ ดูแล้ว
แล้วโตยาอยู่ไหนแล้วโต ดูดูมาดู อืม พิกัด เขาลังนะฮะ กัดเขาลังนะกัดชิบหายมาแล้ว ใครจอดรถแถวนี้ระวังนะ ฮะ พิกัดเขาลังนะฮะ เขาลังภูเก็ต มันกินได้ที่ไหนเอ้า ฮะ มั่วจริง มันกินไม่ได้ กาวนะดูมันกัดมาแล้วนะฮะ ดูดูมันฉีกเบาะออกหมดแล้วนะฮะ ดูดูดู เฮ้ย จอ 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 จอ